ช่วงนี้อากาศร้อนๆ อารมณ์ดีๆไว้นะครับ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะครับ อาหารที่เขากินกันตอนหน้าร้อนเนี่ย ถ้าเป็นแกงก็จะต้องเป็นพวกแกงส้มนะฮะ แกงเลียง แกงไม่ใส่กะทิอะไรพวกนี้นะฮะ วันหลังจะมาทำเมนูพวกนี้ให้กินนะครับ ส่วนเมนูที่เขาชอบทำหน้าร้อน ถ้าเป็นทางเพชรบุรีก็จะเป็นพวกข้าวแช่นะครับ แต่ถ้าเป็นภาคกลางแถบแถบกรุงเทพมหานครนะฮะ แล้วก็ชานชานเมืองนี่ก็จะเป็นพวกขนมจีนซาวน้ำนะครับ เป็นอะไรที่เวลากินแล้วมันชื่นใจมาก วันนี้เข้าครัวกับผมเนี่ยนะครับ ผมจะทำขนมจีนซาวน้ำ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ก่อนฮะ เราต้องเตรียมขิงซอยก่อน เนื่องจากขิงมัน ไม่อ่อนมากนัก ก็ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ ในการที่จะ ซอย ซอยจริงๆนะฮะ ซอย ให้มันบางๆ เพื่อมันจะได้เคี้ยวง่ายนะครับ ต้องให้มันซอยนะครับ อย่าให้ถึงถนนนะครับ เพราะว่าถนนเนี่ยจะใหญ่กว่าซอยนะ ถ้าซอยไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ ผู้สูงวัยจะเคี้ยวไม่ไหว ตามมาด้วยนี่เลยฮะ กระเทียมซอย เอาเป็นแว่นๆนี่แหละครับ ต่อไปเลยฮะ กุ้งแห้งฮะ ใช้ปั่นนะฮะ ก็ถ้าไม่มีเครื่องปั่นใช้ใช้ครกก็ได้นะครับ อันนี้ปั่นนี่ผมต้องการให้มันฟูหน่อย เราจะได้กุ้งแห้งสวยๆ วางโชว์ไว้ก่อน ตัวที่จะเป็นชูรสอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือสับปะรดศรีราชา เนี่ยฮะ วันนี้ได้ลูกใหญ่มา สวยมากขอบอก นี่ล้างน้ำให้เรียบร้อยแล้ว สีสันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะพันธุ์ปัตตาเวียเหมือนกัน แต่ห้วยมุ่นจะไม่ไม่ระคายลิ้น ไม่กัดลิ้น ก็ไม่คันคอนะฮะ แต่วันนี้เราไม่มีปัตตาเวียนะห้วยมุ่นเราใช้ปัตตาเวียศรีราชาครับ เป็นสับปะรดศรีราชา นะฮะ เราก็ปอกเลยฮะ อ่าฉ่ำใช้ได้นี่ขนาดหัวมันนะฮะ หอมเลยฮะ ค่อยๆใจเย็นๆนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาซอย เดี๋ยวค่อยมาเสาะตาออกอีกทีนะฮะ แล้วเราก็มาจัดแจง ต้องมีคมนิดนึงนะฮะ แล้วก็เซาะออกจะได้กินง่าย เมื่อวานเพิ่งได้ขนมจีนเส้นสดมานะ คุณนายชอบเหลือเกิน เข้ากันดีฮะ กับสับปะรดช่ำๆ อืมเสียเวลาหน่อยแต่เพื่อความอร่อย เพื่อความอร่อย ต้องพยายามหน่อยผมมีความสุขกับการได้ทำกับข้าวเป็น hobby อย่างหนึ่งเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งไม่งั้นไม่เปิดครัว SaWebDaf มานะฮะถ้าไม่มีสับปะรดแบบนี้นะฮะใช้แบบภูเก็ตก็ได้ฮะ มันมีกลิ่นสับปะรดมันก็อร่อยแล้วฮะซาวน้ำพอเราได้สับปะรดมาแล้ว ออกจะงดงาม เราก็เอา สับปะรด ต้องมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆอีกที สักครึ่งเดียวก่อนก็พอนะฮะเราก็มาหั่นใหม่ตัวไส้มันเนี่ยอย่าทิ้งเนี่ยของชอบของผมเลยฮะไม่ใช่ของครอบครัวนะฮะที่บ้านไม่ค่อยมีใครเขาทานกันฮะมีผมเนี่ยฮะชอบ แล้วก็ ให้มัน บางๆนิดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะหั่นอีกสักครึ่งหนึ่ง อันนี้สักสามก็ได้มันหนามาก ประมาณขนาดนี้ฮะ นี่ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสมขนมจีนซาวน้ำ ก็คือสับปะรดนี่เองจริงๆสับปะรดเนี่ยต้องได้เปรี้ยวอมหวานนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ที่เวลาเราเอานะฮะขนมจีนซาวน้ำจะมากินเนี่ยเราต้องราดด้วยน้ำตาลที่เราเอาไปเคี่ยวนะครับอันเนี้ยวิธีการก็คือเอาน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะฮะก้อนประมาณเขื่องๆฮะใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ใส่น้ำพอๆกับน้ำตาล แล้วเราก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลายน้ำตาลละลายแล้วพอหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเหนียวเหนียว เดี๋ยวให้ดูความเหนียวนิดนึงเหนียวประมาณเนี้ยเราก็ใส่น้ำปลาให้ออกหวานนำเค็มตามห่างๆผมใช้น้ำปลาใส่ลงไปในนี้เลยฮะแล้วก็อีกอันนึงที่ต้องมีนะฮะมันทำให้สวยงามด้วยทำให้อร่อยด้วยก็คือไข่ต้มแต่เป็นยางมะตูมหรือไม่ยางมะตูมแล้วแต่เราชอบฮะส่วนอีกอันนึงที่เป็นหัวใจสำคัญเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูก็คือน้ำกะทิฮะนะฮะน้ำกะทิที่เราเอามาใช้ราดเนี่ยเอากะทิสดนะครับเดี๋ยวเราไปไปทำกันฝั่งนู้นฮะตรงบริเวณเตา ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับ เป็นส่วนที่เราเอากะทิสดเนี่ยนะครับเอาหัวมันมาเติมน้ำสักหน่อยหนึ่งเพื่อลดความเข้มข้นของเขา แล้วก็คนตลอดเวลานะฮะในขณะที่เราเปิดไฟกลางๆไปค่อนข้างอ่อนเนี่ย เพื่อไม่ให้กะทิเขาแตกมันเคี่ยวไปให้เพื่อให้เขาสุกนะฮะนี่เราอยากได้กะทิสดราดหอมๆ เห็นไหมคนเรื่อยๆเขาก็จะไม่แตกมันฮะ พอกะทิร้อนเริ่มเริ่มจะเดือดนะฮะ เราก็ใส่ เกลือวันนี้ เพิ่มความเค็มไปอีกนิดเดียว พอเกลือละลายเราปิดเลยฮะแค่นี้ฮะเราจะได้กะทิสำหรับ ขนมจีนซาวน้ำ อยากกินแบบอะไรที่มันเชงเชงที่มันสดชื่น หอมหอม เอาละฮะได้น้ำกะทิละเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงครบๆกัน นี่พริกออร์แกนิกของเรา ส่วนของเรา เผ็ดของเราอร่อยของเรา อร่อยทั้งก้านเลยฮะผมไม่เอาก้านออกฮะก้านเนี่ยอร่อยมาก ขนมจีนซาวน้ำนะครับประกอบไปด้วยกุ้งแห้งนะฮะกุ้งแห้งดีนะครับขิงซอย นะครับ ตามมาด้วยกระเทียมซอยสับปะรดนะฮะ ฉ่ำๆที่มีหวานอมเปรี้ยวใส่ไข่ซะหน่อยนึงไข่ต้มนะครับแล้วก็น้ำเชื่อมที่ผสม น้ำปลา กะทิสดตามมาด้วยขนมจีนนี่และปิดท้ายด้วยพริกขี้หนู สวนของผมเองใส่เข้าไปเท่านี้ก็อร่อยได้แล้วครับกับขนมจีนซาวน้ำครับ